หรือกูสิ ลองหาของมาขายเบิ่งบ่วะเฮ็ดคือเขานี่วะ
สวัสดีครับ ผมบาสหลานยายคำ รูปบ่หล่อพ่อบ่รวย
น่าสน
คอกควายติดแอร์ กับแก้ใส่ Apple Watch นี่ล่ะครับ
ขายหยังวะ ค่อยคิดดีกว่า นี่ล่ะ ได้เวลาอาบน้ำนอน
ผมขายของออนไลน์มาตั้งหลายอย่าง
สดบ่สดผมสิซีมให้เบิ่ง
บ่ว่าสิเป็นผลหมากรากไม้
นี่ จั๊วะนั่นขาวใสนั่น แซ่บอยู่ อืม สดสด ถุงนี้ครับผมขายแค่สองร้อยยังละคือสนใจแต่ผ้าไหมข้างหลังกูเถอะ
กระตอกกระตา
ชิ้นแรกก็สิเป็นกระตาหมากเฮ็ดจากดงกระเพ
สมปีสารพัดสารเพ ผมก็ขายมาเบิดทุกอย่างแหละครับ
ซื้อไปไว้ใส่หมากเคี้ยวก็ได้พี่น้องเอาไปวัด
จนผมเบิดเหือเบิดแรงในการขายของออนไลน์แล้วล่ะ
ไปวัดก็คือ กระตาไม้ไผ่พี่น้อง
จักสิเอาหยังมาขาย
เหมาะสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ไปถอกไปนาหาเห็ดผ้าไหมข้างหลังสวยมากเลยขายหรือเปล่าบ่ครับผมบ่ได้ขายผ้าไหมข้างหลังผมขายกระเป๋าอยากได้จังขายหรือเปล่าผ้าไหมข้างหลังสมองกลับให้เจ้าข้อยขายกระต่ายอยากได้ผ้าไหม
ขายไปก็มีแต่เจ๊ง เจ๊งเจ๊ง เท่านี้ล่ะครับ ชีวิตผม
กูขายมีดได้สู คือพากันไปสนใจแต่ผ้าไหมข้างหลังกูเนาะบาด กูสิขายผ้าไหมซะบ่ฮึ มันคือสิคืออยู่ดอกกูว่า ขายก็ได้ ขายหม้อ โอ้ย หามเอ้ยนี่ก็บ่ปาก อยากเฮ็ดแนวนี้ผู้ใดเขาสิไปซื้อ นี่มันยุคใดแล้ว เอาวะมันหามันลูก มันขายได้ ไป เพิ่นเห็นหยังดอกขัวก็ดิ สวัสดีครับ อยู่กับผมบาสน้อยคนดีคนเดิมคือเก่านั่นแหละครับวันนี้มีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับพี่น้องเนาะผ้าไหมผืนนี่ผมปล่อยที่ตัวนี้ผืนละหกร้อยผืนสองครับผมผมปล่อยที่พันห้าตัวนี้เด็กสองนะครับอยากได้เด็กหนึ่งกับส่งกับขั้วมาเด็กหนึ่งว่าซั่นเอาคนเดียวเท่านั้นคนแรกเท่านั้นนะครับ
บาดบาดเฮ็ดหยังอยู่
ไม่หยังเดี๋ยวดิ
ไปดังไฟนึ่งข้าวให้ยายแหน่
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยบ่ทันแล้วข่อยเฮ็ดเวียกข่อยอยู่นี่หกร้อยหกร้อยซื้อก็ซื้อขายก็ขายเอาฟรีก็ได้ ซอยข่อยแน่
เอ้ายายเดี๋ยวสิไปใส่
ยายสิเข้าไปในบ้านข้าวหนึ่ง
อ๋อเออเออกันข้อยก็สิหาเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวเจ้าของคือกันล่ะบัดนี้
เอ้ย ยายไปกันเด้อ
ครับผม
นี่ตัวแรกนะครับ เสื้อไหมตัวนี้ท่อมืออย่างดีพี่น้อง ท่อมืออย่างดีผมขายตัวละสองพันครับ
แม่ค่ำแม่ค่ำอยู่บ่
อิหยังอีกอู้อยากไล่ คนขายของอยู่เทียบเบียบ จ้างมันเถอะนะครับต่อครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแรกสองพันครับผม
แป้งเอาแนวกินมาให้
ตัวที่สอง โอ้ยเป็นประคัดอันจังหวะอินฟูอินซีอินโอ้ยจ้างมันเถอะ มันไปทางนอก คือสิอยู่เฮือนมายังไงพุ่นละอิหยัง
แป้งเอาแนวกินมาให้แหม
นี่แป้งครับดีไซเนอร์ประจำหมู่บ้านแต่ก็งงอยู่อย่างหนึ่งมีแต่หมู่เป็นผู้ชายแต่นางมีเป้าหมายที่ชัดเจนคืออยากเป็นดีไซเนอร์ระดับโลกครับ เปลี่ยนต้องใส่สูทอีหยัง
อึ้ง งามติล่ะเนาะผ้าเก่าแม่เรานี่ล่ะเราเอามาเฮ็ดใหม่ งามอยู่บ่ล่ะ
คืออยู่
เอาอยู่บ่ปิ่นโตน่ะ
เอาแล้วเนาะ สิเอาแล้วเนาะบ่เอากินหยังล่ะมื้อแลง
เอาไปให้แม่ใหญ่คำเด้อ
อ๋อ มานั่งก่อนมีแนวสิเว้านำเออแป้ง ถ้าสมมุติว่าเราเอาซื้อผ้าไหมยายเรานี่มาเฮ็ดชุดคือโตนี่มันสิได้บ่
ก็สิได้ตั่ว เจ้าก็ลองเฮ็ดเบิ่งติล่ะ
มาเว้าหาเรามาสิเฮ็ดเป็น คือจั่งเห็นมักตัดชุดบ่แม่นบ่ก็มาเฮ็ดช่วยเราติล่ะ
ถ้าเราช่วยโต เราสิได้หยังเป็นข้อแลกเปลี่ยน
ถ้าโตมาเฮ็ดช่วยเรา โตก็สิได้พัฒนาฝีมือเจ้าของไประดับโลก Universe Uniworld U U F ออก F O นั่นล่ะ
อืออือก็ได้ แต่เราขอกลับไปคิดก่อนได้บ่ เพราะมันเป็นผ้าไหมที่ยายตั้งใจเฮ็ดแหม เราบ่อยากให้ผ้าไหมที่ยายตั้งใจเฮ็ดมันเสียถิ้มไปซื่อซื่อ
เออ ได้ แต่อย่าลืมนะว่าเราคุยหยังกันไว้
หึ
ไม่เจอ นี่บักหลาหมู่ฮักหมู่แพงแต่ก็เห็นหมอมักถ่ายคลิปมาตั้งแต่น้อยๆพู้นล่ะครับแต่ก็บ่ค่อยเห็นมันไปถ่ายทางใดจักเทื่อดอกอ้อมๆแอ้มๆเลาะนั่นล่ะ
เพื่อน มีแนวกินบ่วะกูคือส่งหิวข้าวแท้ว่าเพื่อน
บ่มีดอกเก่า มีแต่งานนี่มาจิล่ะมาเฮ็ดซอยกันก่อนนี่
โอ้ย
มีต้มไก่แซ่บๆสู่กิน
กูเกี่ยวแต่หญ้าสิไปเฮ็ดงานเป็นจังได๋ เฮ็ดบ่เป็นดอกแนวนี้
ลงมาลงมาก่อนมันจะกระจม มามาลงเฮ็ดซอยกันมีต้มไก่กินแซ่บๆเออ
เอาซั่นบ่ เออโอเคโอเคโอเค เออเพื่อนนี่น่ารักเสมอเลย
เอามาแนวนี้
ว่าแต่งานหยังวะหน้าสูคือเคร่งเครียดแท้วะ
กูว่าสิลองขายของออนไลน์ใหม่ลงไปขายใหม่ แต่มึงต้องมาซอยกู กูบ่ได้แต่งนะ
จริง จังไดก็เจ๋งธุรกิจมึงนี่
มึงก็บอกได้แต่คำเดียวนี่บ่เจ๊งเจ๊งเจ๊งอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดคือรอบก่อนค่ะ อันนี้แนวใหม่ รูปแบบใหม่ สไตล์แฟชั่น
ห่วยใส่ใส่ใส่เบิ่งดู ว้า พาไหมยายคำนี่บ่ ว้า ให้เราเคี่ยวหมากดีกว่าเพื่อน
โอ้ย มึงบ่ลองบ่รู้เพื่อน เออ แต่ว่า มึงก็มี ศิลปะในการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออยู่เด้
เออ
มึงก็มาถ่ายให้กูหน่อยติล่ะเพื่อน
แต่อุปกรณ์อยู่บ้านดีไปดิเดี๋ยวกูกลับเอาอุปกรณ์ก่อน
โอเค
โอเคไปเอา
สิท่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้
เก่ง
โอ้ย มึงบอกเป็นแต่คำเดียวเดียว เพราะว่าเพราะว่าแบบงามกว่าผ้านี่มาใส่
แต่เราว่าแบบนี้
นี่นี่นี่เอาผ้ามาใส่
ก็เดินก็เดินอะ
ไปได้บ่
ว่าละ นี่เลยนี่สันซีใส่อันนี้ไล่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  ใส่ได้
พวกสูนี่บ่มีประโยชน์เนาะ มีแต่กินแล้วก็พากันเล่นเท่านั้นล่ะ มาช่วยกูเฮ็ดนี่มา เป็นไดงามบ่
อู้แปลงให้งามเถอะวะ
เผาท้ายลงเผาท้ายลง
เชียวฝีเชียวฝีก่อนนะ
คนจังสิเห็น
เอาเอากดไลค์กดไลค์เนี่ยสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว เออกดไลค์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  เออ มุมนี้เนี่ย เออบ่แม่นตัวนี้
เอ้า
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม
สอง
สอง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มึงอย่านั่งโดนให้ที่เรากันกดเนี่ย
เอาเอาเอากดกึบได้แล้วเอาลุย
เออ เออ สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับบักบ้านน้อยหลานยายคำเหนือนะครับเนาะมื้อนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอผ้าไหมดีไซน์ออกแบบมาแบบใหม่ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับโดยสาวแป้งคนเมืองศรีเกษครับผม
สวัสดีค่ะ
ว้าว
ไม่ยัง
มีคนเบิ่งเหรอบัสบัส
บ่อีนี่บ่
อู้คนเราคอมเมนต์เต็มเลยว่ะเพื่อน
โอ้ยครับผมโอ้อีหลีโอ้เป็นยังบุญยังคุณอีหลีขอบคุณเลยนะครับตัวใดครับตัวใดตัวตัวตัวนี้บ่ครับนี่อันตัวนี้เนาะครับเนาะเป็นผ้าลายลายอันนี้ลายสกอตเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะลายสกอตแบบออกมาผู้ใดก็ใส่ได้ว่าสิอายุน้อยอายุหลายผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใส่ได้ครับตัวอันตัวนี้ครับผมพี่น้องครับจังหวะนี้
อู้ ว่าแต่ขายจะบาทวะเพื่อนนี่
ตัวนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เราจะไม่ขายเก้าร้อยเก้าสิบบาทผมก็สิบ่ขายผมขายอยู่ที่ห้าร้อยบาท
เขาว่ามีตัวโชว์ไหมน่ะ
เออมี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 ครับเดี๋ยวแป๊บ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 หนึ่ง มาเลยครับมาแล้วครับนี่ครับตัวนี้นะครับคือปล่อยห้าร้อยบาทนะครับใส่จังใดก็ได้
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
หัวห้ามก็ใส่บ่ถือ
บัสบัส
ฮะ
อู้มีคน inbox มาอีกแล้ววะ
อีนี่บ่
บัสเออ
อีนี่บ่
มึงตีละเขาสนใจไล่ผ่าวะ
ปา
อู้
ปาดกูว่าโอ้โอ้กูวิ่งวิ่งวิ่งอีหลีบ่มึงมึงอย่าตัวกูบักข้านี่
เออ เอาหกไทยบ่เอ้ยกูว่าแล้ว
โอ้ยกูกูวิ่งกูวิ่งโอ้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 คักคักเนี่ยคักเนี่ยส่ง
อย่าสั่นอย่าสั่น
ส่งที่อยู่ส่งที่อยู่ให้แอดมินนะครับผมเป็นเออ
เออที่อยู่ที่อยู่ แอดมินครับแอดมินครับใต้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 
ใต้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 ครับเบิ่ง สาวข้างหลังใส่ซอยนะครับบาดนี้เด้อ ฮ้อนแล้วบาดนี้
ข้างหลังสวยมากครับโอ้ยสวยอยู่แล้วครับสวยอยู่แล้วครับโอ้ครับครับครับไปไหนแล้วคะโอ้ยเขาเปลี่ยนชุดอยู่อย่าเฝ้าสาว
ครับผมครับ ใช่แล้วครับผม แอดมินปากมาแถโอ้สมสมพ่อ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 
โอ้ย แอดมินคือปากมาคือว่าสันนะ
ซื้อบักม่วงนะครับเจ้าออกจากไรนี่ไปซื้อไรอื่นเด้อพี่เด้อ
อืม เพื่อนเรียนบ่เออ
ไปไป อย่าว่าเขาเขาเขาผิดซื้อ
เออโอเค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 
มาแล้วครับผมบานนี้เต็มที่เขาครับบานนี้นี
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ ปาดปาดปาด่อู้เบิกจ้ะโคตรอ่ะโอ้ยมาเลย
โอ้แล้วมันเป็นนางงามจักรยาน
เจ๊ค่ะเจนุ่นโบ
อีนี่นะครับคือเป็นคนออกแบบนะครับผม
โอเคครับโอเคครับโอ้เป็นไงนะครับงามบ่งามบ่นี่แหละครับเบิดตกน้ำครับเบิดตกน้ำครับ
นี่ครับผม สวยสด บ่ได้ตกน้ำใต้เด้อพี่น้องเด้อสวยสดงดงามเลย นะครับใครที่สั่งแล้วนะครับอย่าลืมส่งเอ่อที่ยูนะครับให้แอดมินเขานำเนาะ
ทัดมือทัดมือ
เอ้าเอ้า
เอ
เอ้ยนั่นละ
อนั่นแหละเออเจ๋งเจ๋ง
เกี้ยวเกี้ยวเกี้ยว เกี้ยวเกี้ยว ยังดอก แต่กู บ่บ้าก็สิบ่ได้กินซั่นบ่กูหากินเองเนี่ยง่วงอะดิ <coughs> ยังนี่ ยังชุดอะไรวะบ้านนอกเกิน กูขี่ขึ้นไปเห็นในเมืองพุ่นตีเว้ย มีแต่คนอีสานแหละ ที่ใส่ คนอีสานอีกแล้วเหรอ เป็นคนอีสานกับพี่บัน เอาไม่เอาของเก๊ ยัง มาแล้วบอกว่าทอเหมือนนะ เสียกูเอาเอาแท้ซ้ำได้อู้ ยังนี่หน้าตาบ้านนอกไม่พอยังจะขายของบ้านนอกอีกนะบ้านนอกแม่งบอกกูออกชิรอ มาริโอลองกูด้วยครับ ยังผ้าลาวเหมือนหน้าคนขายลาวพิษแมนบ่ล่ะ ว้าว่าแล้วคืนเว้ย ลูกอีจึงเป็นลูกอีหาอะไรจังให้ ยัง เฮ็ดบ่ดีก็ถือด่าเฮ็ดดีก็ถือด่า แล้วกูต้องเฮ็ดจังไดวะ ฮะ บอกแล้วกูเบิ่ง อยากเต้นแต่สแตก มันมีอารมณ์ให้ชูเลยแหละ ศูนย์วะ
ตัวกี่วะ
บาส เจ้าโอเคอยู่บ่นี่ เป็นหยังหน้าตาเจ้าคือทรงเครียดๆแท้
เนาะ
น่ะกูโอเคกับพวกมึงอยู่บ่ ตลกอยู่มึงอยู่ติ
แต่ว่าหน้าตาบักห่าอีเสามีสองอย่าง ขี่บ่ออกกับซื้อเลขบ่ถูก แต่กูมีตัวช่วยวะ
โอ้เล่นน้ำสูดอก
ดมกันปะ ดมปะ
บ่บ่บ่เอานี้เอานี้เอา มาเล่นน้ำไปไป กูเฮ็ดอีหยังก็บ่ถือใจไผพอคนเลย เฮ็ดหัวมันดอกขี้คร้านเฮ็ดแล้ว
กูกับแป้งอะพยายามซอยมึงจนว่า กูบอกแล้วว่ามันเจ๊งว่ามันเจ๊ง มึงยังสิเห็นมันอยู่ เจ๊งเป็งสิงมึงรู้จักไหมเจ๊งเป็งสิงนั่น
กูก็บ่ได้อยากพาสูสองคนมาเดือดร้อนนำ แต่บ่ใจพุ่นหนีเมื่อ
มึงเคยเห็นกูกับแป้งในสายตาเลยบ่
ไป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 หนีเมื่อหนีเมื่ออารมณ์บ่ดีอารมณ์บ่ดีไป มาทางไหนลบไปทางนั้น
กู สองคนซอยมึงจนว่าหนี
ลุก เศร้าเว้า
จะได้กูหนีแล้วแหละ
ลุกหูไป
กูหนีแล้วแหละ
เฝ้าหนีอย่ามาขวางรัศมีตีนกู
มา
เร็ว
เออ กูหนี
นั่งหาสิแตงล่ะ
ลุกนี่แล้วล่ะ
ไป
มึงอย่ามางอกูกันแล้วกัน มึงจำคำกูไว้ บักปอบเวนตะไล หนีเบิดละ
ก็นั่งอยู่หยังลุกนี้จ้ะแม่
แป้งมาแป้ง ลูกทำแม่ข่าวมา ให้มันอยู่ไปเดียว นั่งเฮ็ดเงือก
ใส่ มันนี่เบิ่ง มาถือใจเขามันบ่ มาถือใจเขามันบ่ หืม หืม หืมมึงเห็นบ่ถือใจมันบ่ เห็นบ่ถือใจมันบ่ ขังหมดบ่ต้องเอาไว้บ่ต้องเอาไว้ยิงเบิดไป โคตรแม่งนี่
บาสเป็นหยังอะลูกหลา หมู่โตนั้นมันก็พยายามช่วยโตคักอยู่เดะ บาสเอ้ย ยายสิเว้าอิหยังให้ฟัง เส้นไหมผืนหนึ่งมันบ่ได้งามเพราะเส้นใดเส้นหนึ่งเด้อ มันงามเพราะทุกเส้นถักกันแน่น ค้ำกันอยู่ บ่ปล่อยให้ไผขาด หมู่นั้นก็คือเส้นไหม เส้นหนึ่งอาจบาง เส้นหนึ่งอาจขาดง่าย แต่ถ้าเราช่วยกัน ประคองกัน ก็สิได้ผืนงามอยู่คู่กันไปโดน จำไว้เด้อ ผืนไหมสิอยู่โดนได้ก็เพราะทุกเส้นมันรักกัน ใช้ความเข้าใจแทนความโกรธ มิตรภาพมันก็สิงามได้ คือผ้าไหมที่ยายทอนี่ล่ะ
ขอบคุณครับยาย ข้อยเข้าใจแล้ว ผ้าก็ขี้พอผ้า ทักหาก็บ่ตอบ คันพอมีเรื่องสิเว้านำอีหลีก็เสย โอ้โหอย่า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 ฟ้าวอย่าฟ้าว นั่งก่อน มีเรื่องสิเว้านำใจเย็นเย็น เฮานี่อยากมีเรื่องเว้านำซุมโต เฮาอยากบอกว่า เฮาขอโทษซุมโตหลายหลายเด้อ ที่เฮาขึ้นเสียงอิหยังด่าซุมโตมื้อนั้น เฮาก็มันก็ใจน้อยเองนี่ล่ะ เว้าบ่คิดอารมณ์ร้อนแหน่ แต่มันก็ติดใจอีหลีล่ะที่ว่าเฮ็ดอิหยังดีดีไปก็ถูกเหยียดถูกว่า แต่มันก็บ่สมควรเอามาลงนำซุมสู ขอโทษอีหลีเด้อเพื่อน
บาสเขาเข้าใจเดะ แต่ว่าการเฮ็ดงานเป็นทีมอะ ถ้ามีคนหนึ่งที่เขาน้อยใจไปเบิดกำลังใจ เราสองคนก็ต้องให้กำลังใจบาสอยู่แล้ว
แม่นเพื่อน ถ้ามึงรู้สึกผิดอ่ะ กูสองคนน่ะพร้อม support เสมอ โอเค you know
มื้อนี้ กูสิลอกสู่ไปนำพวกมึงอีกจักเทื่อเบิ่ง เฮาสิสู้ไปนำกัน ซ้ำที่เฮาสิไปได้ มาครับพี่ๆสนใจตัวไหนเนาะครับเนาะ สี่ได้เด้อเด้อที่ข้างหลังหลายๆตัวนี่ ตัวไหนครับตัวนี้ปะ นี่ก็งามครับผมตัวนี้นะครับ
ว้าว เพื่อน
กูตกจกจกใจเบิ่นหามึงเลยอิหยัง
เมื่อกี้แหละเขาซื้อผ้าไหมมึงนี่
ใส่อี
ว้าย มันคนสั่งของมึงอ่ะ
ใส่อีนี่บ่
อู้เมื่อกี้เหรอ
ปาด
รวย
คิดบ่ฝัน
ตั้งนี้กันรวย ตอบเร็วตอบเร็ว คอมเมนต์คอมเมนต์ สั่งสั่งสั่งจดจดจด
สั่งจังเลยบ่ครับ
ว้าว
โอ้
โว้เพื่อนอุ้ยคนสั่งมาแล้วว่ะเอ้ยจด
โอ้อีนี่บ่ อีนี่บ่
เฮ้ยอีหลี
จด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 
จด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 
บ่
จดจดจด
ได้สู สิบ่ทัน
อือ
อีหยังอีกเร็วๆ
เอออีหลีบอกบอกบอกมันบอกมันเขาสั่งมันหยังมันนี่
สั่งสองเด้อสั่งเด้อเออเขากดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งกดสอง โอ้
เอาครับผมอู้ขอบคุณหลายๆครับผมยอดนี่เนาะ
โอ้
ปิดวิธีคนสั่งอยู่ไสก็ พิมพ์พิมพ์ที่อยู่ไปด้วยนะครับมงมงซองเลยนะครับครับ
เห็นแล้วครับ เคอรี่มารับเลยครับเคอรี่มารับเลย
โอเคครับไปแล้วนะครับตัวหนึ่งครับผม เรื่องเล่าของผม มันก็มีประมาณนี้แหละครับ